สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการใช้ SUM หาผลรวมของทั้งหมดนะคะ เริ่มแรกนะคะ คลิกไปที่ C13 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พิมพ์สูตรนะคะ เท่ากับ SUM วงเล็บเปิดนะคะ จาก C5 ถึง C12 ค่ะ วงเล็บปิด Enter ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะได้ผลรวมครบค่ะ คือรวมทั้งหมด 400 บาท โดยไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขคำนวณนะคะ โดยใช้ผ่านโปรแกรมสูตร อันที่ 2 ที่เราจะสอนก็คือ SUM Product ค่ะ เป็นการใช้ SUM Product หาผลรวมของการคูณนะคะ เริ่มจากการหาดินสอเลยค่ะ เท่ากับ SUM ช่อง 20 นะคะ ก็คืออยู่ที่ C5 นะคะ คูณกับ D10 D5 ค่ะ ก็คือ 10 เท่ากับ 200 ค่ะ ทำแบบนี้ทุกช่องนะคะ เมื่อเราได้ทั้งหมดแล้วนะคะ เราจะมาหาผลรวมเป็นเงินกันนะคะ เริ่มจากพิมพ์สูตรเท่ากับ SUM ค่ะ ลากจาก E5 นะคะ ถึง E12 ค่ะ วงเล็บปิดนะคะ เท่ากับจะได้ทั้งหมด 3,600 นะคะ สูตรนี้นะคะใช้ในการคูณหาผลรวมค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้เครื่องคำนวณหรือเครื่องคิดเลขนะคะ เพราะว่าโปรแกรม Excel มันจะสอนคำนวณเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาสอนที่ใช้อีกวิธีก็คือ Pivot Chart ค่ะ ชาร์ต 1 ค่ะ การทำ Pivot Chart นี้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นแบบคอลัมน์ เริ่มจากกดที่ไปที่ชาร์ตค่ะ คอลัมน์นะคะ ชาร์ตคอลัมน์ก็คือมันจะมีให้เลือกกราฟนะคะ แท่งกราฟค่ะ มีหลายแบบให้เลือกนะคะ ถ้าเราจะกดเลือกอย่างหนึ่งคือเราจะต้องกดไปที่ตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งในช่องค่ะ หลังจากนั้นกดคอลัมน์และเลือกแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็จะมีแท่งแสดงกราฟขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ หลังจากนั้นไปที่ชีต2ค่ะ ชีต2นะคะ เป็นการแสดงกราฟแบบลาย ลายก็คือช่อง2ค่ะ มีเลือกให้เลือกหลายแบบนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเลือกจะต้องไปคลิกช่องใดช่องหนึ่งของเซลล์ที่เป็นตัวเลขค่ะ หลังจากนั้นกดไปที่ลายและเลือกแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ กราฟก็จะแสดงโชว์ขึ้นมาให้นะคะว่าในแต่ละปีนั้นเราใช้งบประมาณหรือว่าขายรถได้เท่าไหร่ ชีต3ค่ะ เป็นแบบพายนะคะ เราก็เลือกกราฟที่เป็นแบบพายเลยค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบนะคะ คลิกไปที่เซลล์ใดเซลล์หนึ่งและกดพายค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดไปที่พายอันแรกนะคะ เราก็จะได้กราฟมาแล้วค่ะ Pie of Pie ก็เหมือนกับพายอันแรกนะคะ กดไปที่เซลล์ใดเซลล์หนึ่ง หลังจากนั้นกดไปที่พายค่ะ จะมีเขียนว่า Pie of Pie นี่นะคะจะเป็นกราฟแบบ Pie of Pie ซึ่งจะมี2วงกลมแตกต่างจากอันแรกซึ่งเป็นพายเดียว นี่นะคะ แสดงการเปรียบเทียบระหว่าง2พาย ชีตที่ 4 ค่ะ เป็นการแสดงแบบบาร์นะคะ กดที่เซลล์ใดเซลล์หนึ่งไปที่บาร์ค่ะ หลังจากนั้นเลือกรูปแบบที่เราต้องการนะคะ และชีตสุดท้ายในวันนี้ที่เราจะสอนก็คือชีตที่ 5 Area ค่ะ กดไปที่กราฟ Area เลือกเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้กราฟแบบทุกแบบที่เราต้องการนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ